Just do it!
What? What the fuck?
<laughs> Yeah, boy.
Oh shit. Here we go again.
กูไม่ได้
A few moments later.
เฮ้ย
Oh my God!
เจอบอทแน่เลย ลองเก็บแต้มรายวันดิว่าจะได้เท่าไหร่
<laughs> Yeah.
หัวโคตรตึงอ่ะ <laughs> หน้าตาคล้ายกันนะวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> Yeah, boy.
โคตรหล่อ
เอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เออทำไมมันต้องเป็นแดงไฮลาบาร์วะ ชื่อรู้แล้วนะโอ้โห โคตรไฮไลท์อ่ะ ลงเลยละกันฟ้าลงเลยละกันโอ้โหบอทเต็มเลยนะฟ้าบอทเต็มเลยนะ แบบนี้
เออว่าเนี่ย
แบบนี้ไม่มีคนเลยอ่ะกูรู้หรอกแต่บอท
เขตเป็นไปเปล่ารู้ได้ไงอ่ะ
รู้ดิรู้จากไอ้นั่นแล้วขั้นไม่ง10เอง แล้วก็ชื่อแบบ โอ้ยยิงโคตรคมอ่ะ ยิงคมโพน
Nope, nope. Nope.
กูแอบหลังไอ้บอลเลยอ่ะยิงโคตรคมอ่ะ แม่งยิงในรถยังโดนอ่ะโคตรโหด ไป ตาม เออ เอาว่าบอทยิงแล้ววะ เยส โนเนียโนเนีย บอทไม่ยิงกันไม่ตายแต่ยิงกูตายไม่เข้าใจเลย
Nope.
ตัวล้วน เฮ้ย มึงไม่ยิงกันแต่มึงยิงกูเนี่ยนะ กูแล้วแบบยิงบอทด้วยโอ้โห บอทแฮกแมป
ตายยังมึงอะ
Nope.
ไม่ตายยังโหดอยู่
แตก
เสียงตอนเนี้ยตอนมึงกระโดดออกจากหน้าต่างเลย
ทำไมอ่ะ
มันจะมีดีเลย์ใช่ไหมล่ะ
ใช่
จังหวะนั้นแหละบอทมันจะรูดมึง
แตก หมดยังฮะไอ้บอทพวกนี้หมดยัง พอมันเห็นกูมันยิงกูเลยอ่ะ นี่ปืนเกาะปะเนี่ยแม่งยิงเกาะเกือบแตกโอ้โห เกาะสามผมครับ ไปต่อ เดี๋ยวจะเคลียร์ให้หมดเลยบอทตรงไหนดู มาดิ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วหนึ่งตัว โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยฮะ โอ้โหแล้ว26โอ้โห โอ้โห